ข้างในสูเต็มหม้อองค์โลกอังลางอยู่สู้
โอ
เมื่อวันก่อนลง
ส่วนที่โต๊ะได้เลยนะคะ
ลงงัวสามท้อง
จ้ะ โอ้
ลงสามท้องเลย
โอ้ไปแล้วค่ะ
สองวันก่อน
อืม ขอบดง
อืมแซ่บไร
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มันสะอาดไงมันไม่มีทรายไง
ค่ะ
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
นี่น้ำซุปมันข้นจังเลยวะ
อื มนี่ค่ะ
ที่ร้าน ของพี่
แซ่บ
แซ่บ อืม น่ากินมากค่ะ
อันนี้ไปกี่ถ้วยแล้วอ่ะ
รีบกินนะ เป็นติดมันจังเลยวันเนี้ย
เปื่อยๆค่ะ ฉ่ำๆวันนี้ตักพามากินตอก๋วยเตี๋ยวเครื่องในเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะคะ ไม่ได้มานานเลย ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ มาตอนมาช่วงเที่ยงนะคะ ลูกค้าเต็มแบบเต็มทุกโต๊ะเลย มีที่นั่งไหมคะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ เมนูแนะนำนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น กะเพราเนื้อเปื่อย เกาเหลาหม้อไฟค่ะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ เรามาตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะ
โต๊ะไหนโต๊ะสี่สี่เหรอเครื่องใน
ยังมีผักอยู่นะคะ
โต๊ะสี่สี่
ตอนนี้ป่
โอ
มาในป่าใช่
า
้นี่น่ากินมากเลยค่ะ
ไหมแป๊บหนึ่งนะไม่ต้องเข้ามานะเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟให้
แบงค์พันไปจ้ะ
ปาดแม่ค่ะบ่ได้มาโดนแล้ว
เอาเขียนมาด้วยนะ กินห่อกันเต้
คิดฮอด คิดฮอดก็เลยแวะมา อืม ปาด
ไอใส่บ้าน นึกว่าคนเมียทับคอตายแล้วเว้ยเฮ้ย
เป็นตาแซ่บ
เขาปั้นเขาปั้นเขาปั้น
<laughs> นึกว่าเขาฟันทับข้อตายแล้ว
แม่ไปถ่ายร้านพี่ยามันด้วย
<laughs> จ้า
หาเซลเขาไปทั่วเลยสู
นี่ โอ้ปาดอันนี้แหม่โอ้ย
มานี่แหละมา
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
เส้นหมี่
อืม เธอสั่งหรือยัง
พิเศษ
เราสั่งเอาอะไรดี
นี่ไส้ใหญ่ใหญ่เป้งเลย
พิเศษหนึ่งเนาะ
ไส้งัวใหญ่มากนะวันนี้
เออคนละเป้งเลยมุดเข้าไปในทั้งตัวเลย
มาม่า
สั่งยังสั่งยังสั่งเขียนยังสั่งเขียนยัง
อืมน่ากินมาก เขียนเลยจ้า เขียนเลยจ้า
เขียนมาให้เรารอลาลาไอ้คนหล่อๆนะไม่ต้องเสียหายเนื้อหลายๆ
<laughs> ปาดบินไหม บินยาวเป็นกิโล
อันนี้มันน้อยนะจ๊ะที่รักวันนี้ถือว่าชาชาชิวๆนะจ๊ะ
อือหือ ชิวๆ
ไม่มุมนะทุกทีเมื่อกี้ก็มีไม่มีที่นั่งอยู่
จดให้หนูหน่อย ที่นั่งตรงไหนที่จะจดเลยตอนนี้
มามาเขียนมาเลยพระเอกรูปหล่อมาเข้าปั้นเข้าปั้นเขียนมา
จดเลย จะมีเลขตรงตรงกล่องชอบ
อืม
มีเหลืองเอมีขาวก็น่ากินเลย ราคาห้า
นี่เบิ่ง
ตรงไหนคะ
สิบบาทมีแต่เนื้อเนาะตัวไหนวะสัว
แน่ปาดติโท
โอ้โห
ตัวหกตัวหก
ตาแสบตาแสบ ตาแสบ
อันนี้เป็นเล็ก
เล็กเนื้อรวมเล็กหมู
มีสามชั้นวันนี้ติดมันจังเลยวะเฮ้ย
ตอนนี้เป็นเวลาตักมาประมาณเกือบบ่ายโมงนะคะคุณผู้ชม ก็ยังแบบมีบุญวาสนาอยู่
นี่มีตอนนี้เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ขึ้นสองหม้อเลย
<laughs> วันเสาร์ที่ขึ้นสองหม้อเลย
อ่าบอกลูกค้าไปเลย
ค่ะเออ
ลงไปในเพจนะเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องห่วงแล้วบ่ายสองมีกินแน่นอน
ค่ะ บ่ายสองมีกินแน่นอนนะคะมาเลยมาเลยค่ะ
รอบที่แล้วบ่ายสองโมงหมดเลย
มาเลย
พี่โกโก้
มีเล็กหมูอ่ะ
เอาเนื้อรวมไหมคะ
เฮ้ยน่าสงสารลูกค้าว่ะมาแล้วบ่ายสองหมดว่ะ
ปึง อ๋อบ่ายสองหมดก็เลยเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วนะ
อ่ะพี่ต้นก็เลยพี่ต้นเออพี่ต้นเลยขึ้นหม้อใหม่หม้อหนึ่งแล้ว
โอ้ โอ
อ่าบ้อกเลยเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์มีขึ้นสองหม้อถ้าวันธรรมดาจะมีแค่หม้อหม้อเดียวนี้พอ
ดีมากเลยค่ะจ้ะ มีขึ้นสองหม้อ ค่ะ ค่ะ
เอาให้หมดเพราะว่าลูกค้าจะพอดีไง
นี่อันนี้อันนี้เป็นหมูตุ๋นนะคะ
สงสารลูกค้าไงบางทีมาบ่ายสองโมงแล้วอ่ะโหเราก็เหนื่อยไงตัดบินออกไม่หมดไงก็เลยต้อง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้พักไงข้าวไม่ได้กินร่างกายเราเดินไม่ไหวไง
ข้าวเคิร์ไม่ได้กินเลย
แต่เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้เจอสองหม้อแน่นอนใครมาก็ได้กินแน่นอนยันถึงสี่โมงเลยดีกว่าไหม
จ้ะ โอเค โอ้ยดีค่ะ
ตัวไหนคะ ใช่ไหมร้องข้อไหนวะ ต้นตัวเดิมตัวเดิม
อุ้ยหม้อไฟหม้อไฟเธอหม้อไฟค่ะ
รวมหมดรวม
หม้อไฟรวม
หม้อไฟรวมหม้อไฟนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อย
รวม
ร้อยหนึ่งอ่าร้อยหนึ่งกับร้อยห้าสิบแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
บาทแมนบอจ้ะ จ้ะ
จีหมดเลยวันนี้พริก
เฮ้ยพริกย่างไฟพี่ต้นน่ะหมดว่ะ
พริกจีหมดเด้อทีนี้
โอ้ โห
มีขาว มีขาว
มีขาวหนึ่งมีขาวหนึ่ง
มันมีแต่สีแดงกินได้ไหมหน้าไปแล้ว
มีขาวปั่นหมดแล้ว
เอาปั่นแล้วเหรอเวนกูเลยทีเนี้ย
มีขาวหนึ่งเล็กหนึ่ง
มีแต่เครื่องในสูเต็มหม้อองค์โลกอังลางอยู่สู
โอ้
เมื่อวันก่อนลง
ส่วนที่โต๊ะได้เลยนะคะ
ลงงัวสามท้อง
จ้ะ โอ้
น่ะลงสามท้องเลยสองวันก่อน
ไปแล้วค่ะ ตรงไหนคะ
ลงจิ้มเนื้อ เอารวมไหม
หม้อไฟโต๊ะไหน พี่ต้น
พี่โกโก้ไปไปเดินไปหาพี่โกโก้ไปแกไม่ได้เขียนโต๊ะมา
อันนี้ลวกจิ้ม
อ่ะ
ลวกจิ้ม อันนี้จากบาทนี้เลยลวกลวกจิ้ม
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
โอ้โห ดอกซากุระโรยลงมาในหม้อ
<laughs> อื
เสาร์อาทิตย์นี้มีแน่นอนมีสองหม้อแน่นอน
ม มีแน่นอนสองหม้อนะคะใครมาบ่ายสองก็ได้กินนะคะ
ลูกค้ามาแล้ว ใช่ใช่ลูกค้ามาแล้วไม่ได้กินไงสงสารลูกค้าจัง เอาไปของพี่โกโก้เร็ว
อุ้ยนี่
อุ้ยอะ
น่ากินมากเลยโอ้โห
ลวกจิ้มพี่โกโก้ อันนี้เกาเหลาหมู ใช่ป่าวะ
ที่ร้านก็จะมีหมูด้วยนะคะเป็นหมูตุ๋นนะคะใครที่ไม่กินเนื้อก็มีหมูตุ๋นค่ะ
หมูตุ๋นหมูนุ่ม มีหมูตุ๋นมีหมูหมักนุ่มแล้วแต่บางทีก็จะมีตับมาด้วย
จ้า
แล้วแต่คนจะถามกินถ้ามี
แคบหมูเราหมดแล้ว
อี ชนะแค่หมูหมดแล้ว
แคบหมูหมดแล้วนะคะเมื่อกี้ถามอยู่ไม่ได้กินเลย
อันนี้หมูตุ๋นบ้านของพี่โกโก้มา
อ่าเขาจะแยกแยกแยกหม้อนะคะ
อันนี้โต๊ะไหนครับเล็กหรือพิเศษนี่พระเอก
หม้อหมูนะคะแล้วก็หม้อเนื้อนะคะจะแยกกันนะคะ
โอ้โหเราที่ขามา
เกาเหลาเนื้อรวม
ใช่มีรวมแล้วก็มีเครื่องในมีอะไรปนกันไป
อืม ขอบดง
อืมแซ่บไร
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
มันสะอาดไงมันไม่มีทรายไง
ค่ะ
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
ให้น้ำซุปมันข้นจังเลยวะ
อื ม
อ่ะ
โต๊ะ
สิบ
แซ่บ
ผัดกะเพราเฮ้ยผัดกะเพราเนื้อเปื่อยใครผัดบัว สายผัดกะเพราเนื้อเปื่อยโต๊ะสิบไปลงมา เอาเนื้อ ราดข้าวเลยเด้อ
อืม น่ากินมากค่ะ
อันนี้ไปกี่ถ้วยแล้วอ่ะ
รีบกินนะ
เปื่อยๆค่ะ
เป็นติดมันจังเลยวันเนี้ย
ฉ่ำๆค่ะ
อืม
ใครเหรอ
บ้านนี้บ้านสิบสาม
เล็กหนึ่งมีหนึ่ง อันนี้ไม่ได้มาก่อนเหรอ
เออ
อันนี้บ้านไหนบ้าน
แล้วเลยบ้านสูอยู่ไหนบ้านสูอยู่ไหนบ้านสูอยู่ไหนเอามาบ้านสูดินมา
ขายดิบขายดีอะ ได้กินข้าวยังนี่ ได้กินข้าวยังนี่
โอ้ยป้าทำมาหุ้งค้าจานเนี่ยบนนะ
ตำบักหุ่งข้าวถาดอยู่ยังไงกิน <laughs> อืมน่ากิน
เอามา โทรศัพท์ให้
เสิร์ฟ
มากค่ะ
อันนี้ก็สิบสามประมาณนี้แหละหกเจ็ดชิ้นใหญ่ๆผักมีตลอดแล้วล่ะ
จ้ะ ผักมีตลอดบ่ผักผักผักมีตลาดบ่ อ๋อมีตลอดเลย
ใช่ใช่พี่ต้นซื้อมาเยอะแล้วแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันจะเหี่ยว
ค่ะ
เอาหลังพิเศษไปอย่าง
เอาไปสอง้
โอ
นี่ตัวไหนคะ
นี่หมูอ่าโต๊ะสิบสามโลก
พี่พูดเก็บตังค์โทรศัพท์นะลูก
เนี่ยค่ะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ พิเศษก็หกสิบ เจ็ดสิบนะคะ แล้วแต่จะสั่งนะคะ
อ่าสิบสามเหมือนเดิม
ของเราสั่งเป็นพิเศษไปนะคะ ชิ้นโตมาก อืม นุ่ม อร่อยมาก ไม่ได้มากินนานแล้ว วันนี้คนเยอะมาก นี่ ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นสาบกลิ่นคาวของเนื้อเลย เผ็ดมาก นะนี่นะคะ
อืม
อันนี้สั่งเป็น เส้นเล็กนะคะ ดูเนื้อเลย อืม เปื่อยๆ
อืม
เป็นไงเธอ อร่อย
สุด เส้นใบพัดผึ้งรวงนะครับผมจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
มาชิมกันได้นะครับ